สวัสดีครับ แม็กแม็ก ออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็อุบิเหตุกันแต่เช้าเลย ทำงานต่างคนก็ต่างทำงานนะ ก็ไม่ได้อยากมีปัญหาหรอกแต่ละวันนะ เราก็ทำงานเราก็เหนื่อยนะ มันก็น้อยใจไง ที่ นายจ้างพูดว่า อีกคนนึงดูแลในไร่ อีกคนนึงดูแลคลินิก แล้วก็ให้น้องคนที่มาที่หลังอะ ที่เขาเข้าที่หลังนะ ให้เขาคุมงานผม ผมก็ไม่เข้าใจว่าผมเป็นคนขี้เกียจทำงานขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงกับขั้นใช้คำว่าคุมงาน เพราะ พิมพ์มา ในฐานะอย่างเงี้ย เป็นลูกจ้างอ่ะ ไม่ว่าคนไหนเขาคิดกันหมดแหละ นะครับ อยู่มา อยู่มานานแล้วอ่ะ แล้วจะอยู่ก็มาบอกว่ามาคุมงานเรา ทำงานกันสามคนไม่เคยทะเลาะกันเลยนะครับ แต่จะมาทะเลาะกันกับเพื่อนนายจ้างนี่แหละ ที่ใช้คำพูดแบบนี้ แปลกนะ ทำงานที่นี่ แบ่งชั้นวรรณะกัน กูจนแล้วไงวะ กูก็ไม่ได้จนหนทางนะ งานกูก็มีเยอะแยะนะเว้ย กูว่าคนนะมีหัวใจเหมือนกันนะเหี้ย ต้องมา โดนคำพูดอะไรแบบนี้ เนี่ยผมก็เอารถมานะ ตัดกฐินให้กวางนะครับ ทุกวันเลย ยังไม่มีความดีเลยเนี่ย เช้าเย็นด้วยนะ ไม่ได้ตัดแค่เช้านะครับ เย็นก็ต้องไปตัด ดูแล้วมันเหนื่อยใจ แล้วแต่ครับ ถ้ามาดูคลิปผมแล้ว ไม่พอใจจะให้ผมออกผมก็ออกอยู่แล้วแหละ ทำให้ใจด้วยขนาดนี้ก็ มันไม่เห็นใจกันก็ อยู่กันไปมันก็มีแต่บาดหมางกันเปล่า ไอเราก็นักเลงวางมือมาตั้งนานแล้ว ไม่อยากจะมีปัญหา มีครอบครัวแล้ว คิดกันได้แล้วโตแล้ว เลิกกันแล้วนิสัยอย่างนั้น ถ้าผมกลับไปเป็นนักเลงอย่างเก่าน้องใสนี่จะไม่รอด มันตายผมก็ติด อยู่ข้างใน มันก็ไม่มีอะไรมีแต่ความสูญเสีย ผมก็ไปอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นนะผมเป็นคนที่แบบอารมณ์ร้อนมาก แต่ผมก็ห้ามใจตัวเองได้ ถึงขนาดนี้ถือว่าเก่งมาก แต่อารมณ์บางครั้งบางทีมันมันไม่ได้มาจะมาทนกันได้ทุกวันนะครับ ความอดทนมันไม่ได้มีรองรับอารมณ์ใครนะ มันก็คนนะ ไม่รู้จะพูดอะไร สองครั้งแล้วนะครับ ผมโดนคำพูดแบบนี้กับนายจ้าง ผมทำงานผมไม่เคยเลยที่ว่าจะมาแบบเอาเปรียบเอางานเอาการเลยนะ ผมไม่ได้แฉงเรื่องงานไม่ได้มาเปิดเผยเปิดโปงเรื่องงานนะครับแต่เมื่อความมันไม่ยุติธรรมนะ มันก็ต้องพูดกันบ้างออกสื่อกันบ้าง เพื่อพี่ๆน้องๆไปทำงานใครจะเจอแบบผมบ้าง มีความอดทนได้เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ บอกผมด้วย ว่าความอดทนนี้ต้องต้องอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ผมก็อดทนมานานนะ ถ้าไม่นานก็อยู่ไม่ได้มาถึงปีกว่าขนาดนี้หรอกเพราะที่ทำงานเก่าผมก็อยู่มาแปดปีก็ไม่เคยมีปัญหากัน ครับ มันเบื่อแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนงานมัน จำเจอยู่ที่เก่าก็ยังว่าคนเรานะ เนี่ย เก้าโมง สามสิบสี่ตัดกฐินนะครับ ต้องพายให้เสร็จภายในเก้าโมงนะ มัน ถ้าแกมาคุมงานเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย ระบบงานแกจะเป็นอย่างนี้นะครับผมไม่ได้แฉนะ ระบบงานแกจะไม่มีวันพักนะครับจะพักแค่เที่ยง ลงงานแปดโมงครึ่งยาวเลยครับเที่ยงอย่างเดียวคือพัก แล้วก็ บ่ายโมงครับ ยาวถึงห้าโมงครึ่งเลย ไม่ได้พักเลยครับ แม้กระทั่งจะเดินไปกินน้ำก็ยังไม่มีเวลากินเลย นะถ้าแกมายืนคุมอ่ะ ไม่มีที่จะปลีกตัวออกไปไหนได้ เหนื่อยมาก ทำงานจนแบบหายใจทางปากอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไร นี่แหละ ขอฝากติดตามด้วยนะครับผมเพิ่งจะทำคลิป ใน YouTube ได้ไม่นานหรอก ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ครับให้ครบห้าสิบท่าน ก็จะได้เปิดการไลฟ์สดนะครับ เผื่อจะได้มีอะไรมาพูดคุยกันในเรื่องหน้าที่การงานของแต่ละวันนะครับ ใครเจออะไรกันมาบ้างเอามาแชร์ประสบการณ์ให้หน่อยนะครับเพื่อผมจะได้เป็นแรงบันดาลใจของทุกคนหรือผมจะได้เป็นแรง บันดาลใจของคนอื่นนะครับ ผมก็อยากจะมีความอดทนให้มากกว่านี้ ครับ มันท้อนะ ทำงานรายวันวันละสี่ร้อย สามร้อยเนี่ย มันเหนื่อยนะครับกว่าจะได้ตังค์เขาเนี่ยแต่ละบาท รถผมก็ต้องส่ง นะครับทางบ้านผมก็ต้องใช้จ่าย ดูแลคนเดียวนะครับ ทุกคนล้มไปหมดเหลือผมคนเดียวนะครับ ต้องดูแล คนเรานะครับ ถ้าไม่มีความอดทนและขีดจำกัดมันไม่เพียงพอมันก็ต้องมาไลฟ์สด ถ่ายคลิป โพสต์นู่นโพสต์นี่ พอผมผมเป็นคนพูดเลยนะครับ เวลามึง เวลาเขาพูดมาว่ามึงเวลามึงทุกข์อ่ะมึงก็ชอบโพสต์ลงโซเชียลให้เขาเห็นจุดอ่อนจุดด้อยมึงไม่ใช่นะครับ ใครอยากเห็นจุดอ่อนจุดด้อยผมก็เห็นไป ผมก็ไม่ได้มาแคร์ ผมไม่ได้มาแคร์ความรู้สึกใครผมไม่ได้ไปขอข้าวเขากิน ผมก็หากินของผมเองนี่แหละ นะครับ ผมก็แค่ว่าเออเฮ้ยมันไม่รู้จะปรึกษาใครปรึกษาเมียเมียก็ว่า มันก็ได้แค่มองหน้า นะครับให้คำปรึกษากันก็ได้แค่คุยกัน เผื่อ ที่ผมมาลงสื่อวันนี้ เผื่อจะอะไรดีๆกับเขามั่ง เผื่อจะได้ มีคำแนะนำจากพี่ๆน้องๆครับ ผมก็จะได้เก็บไว้เป็นแรงบันดาลแรงผลักใจของเรา นี่มันก็เหนื่อยละ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวขอทำงานก่อน